นี่ครับวันนี้ก็แพ้คะแนนครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับ
แกะนวมแกะอะไรก่อนก็ได้
เก็บรองเท้าอีก
ไม่ได้เสียวเสียวตอนนี้กำลังเสียวอยู่
เสียวเสียวตอนนี้
เสียวทนไม่ไหวแล้ว
ใหญ่นะ
เจอใหญ่วันนี้เจอใหญ่เหนื่อยเลย
ทีต่อที อ่ะสวัสดีครับน้องชายน่ารัก เป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็พี่ก็ใหญ่เกินครับ
เต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
เขาเขาใหญ่มากไหมใหญ่มากไหมมันมันทำให้เราชกยากไหม
ครับ
ออกอาวุธอะไรมันมันไม่ค่อยถนัดใช่ไหมครับ
ครับผม
เออพอพอเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ต้านไม่ไหวครับ
คือเตะเขาเนี่ยเขาเขาไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
ครับผม
เออ จริง ๆ เวทนี้เนี่ยมันมันเป็นเวทของเราเลยไหมฮะร้อยยี่หกเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ผู้ชกเขาใหญ่ไปเนาะ
ครับผม
เออ
ครับ
อืม รู้สึกเลยรู้สึกได้เลยไหมว่าทำอะไรเขาไม่ไม่สะเทือนอะไรเลยใช่ไหม
ครับผม ซ้ายก็เตะเข้าหลายเม็ดครับแต่ก็
เออก็ทำได้ แต่เขาไม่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 มีอาการอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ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 ทำมันท้อ
ก็เท่านี้แหละครับ ครับ
อืม
อะไรกับแฟน
เออ
ครับก็ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ก็
เออเหมือนเหมือนเหมือนมียก
พลาด
ยกขึ้นยกห้าเนี่ยเหมือนมีอัดฉีดให้เราล้านหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับครับ
เออ แต่ว่ามันเรี่ยวแรงมันก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
ครับผม
อืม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 
ก็ขอโทษทางบ้านด้วย
อ่าวันนี้ขอบอ่าอยากจะพูดอะไรกับใครบ้างไหม
ครับก็ขอโทษ เสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ท
ครับ
สจโต้งครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อหัวหน้าค่าย
แฟนมวย
ออฟวิมลศรีครับก็
อืมอืม
ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ก็
อ่าไม่เป็นไรเนาะเต็มที่แล้วกลับไปทำฟอร์มใหม่
ทำ ครับผม ครับผม
แล้วค่อยว่ากันใหม่ไฟต์หน้าเนาะ
ครับผมครับ
อ่าโอเค ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ยืนหน่อยขอพี่มอนยืนหน่อย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคุยพี่มอนก่อนดีกว่าคุยกับนักมวยอ่ะพี่มอน
พี่มนต์เป็นเป็นไงบ้างครับ ครับก็
เกมวันนี้
น้องมันตั้งใจอยู่แล้วไฟต์นี้ตั้งใจแต่เราชนะเขาเนี่ยอาวุธเราไม่ได้ชนะนะเราชนะความใหญ่
อ่ะฮะ ของใหญ่
ครับเราใหญ่พอใหญ่เราเบียดไปเบียดไปเนี่ยเขาทีเราเขาสองเราทีเขากระเด็นเราตีนฝ่าเราเขากระเด็นครับผม
แต่ว่าเวทนี้โอเคอยู่ไหมพี่พี่มอน
ต้องถามเขาโอเคครับต้องถามน้อง น่าจะโอเคเพราะ
ร้อย ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้
เพราะตอนเนี้ย ผมลงมาคุมเองเช้าวิ่งเย็นวิ่ง แล้วก็มันเลยเนื้อตัวมันเลยรัดถ้าเขาซ้อมกันเอง ผมบอกแล้ว วันเนี้ยชนะจะคิดถึงผม เพราะว่าผมเที่ยวอ้าวผมเที่ยวเช้าเที่ยวเย็นโอ้ยไม่ไหวนะมันไม่ไหว แต่พอชนะไม่เหนื่อยแล้วต้องคิดถึงผมจริงป่ะเออ ต้องคิดถึงผม
ว่าทำสำเร็จได้เชฟเส้นที่ไหนเส้นที่สองเหรอเส้นที่สองเป็นไงบ้างน้องวันนี้เส้นที่สอง
ก็ดีใจครับ สมหวังครับ ตั้งใจ
สมหวังเลยนะ
ครับ
รอบนี้น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับครับ
ร่างกงร่างกายอ่ะเป็นไงบ้างได้เก็บชัยชนะไปอีกไฟต์หนึงนี้
ใช่ครับ
มีเงินอัดฉีดเท่าไหร่กี่หมื่นกี่
สองหมื่นครับสจเล่ขอบขอบคุณสท่านสจ
แล้วก็แล้วก็ได้
อ่าขอบคุณสจเล่หน่อย
เล่ครับ
แล้วก็น้าชานอ่า
ราชานสจเล่ครับที่สนับสนุน
ค่าค่าเข็มขัดมีไหม
มีมีเอ้ยนี่ค่าคำฟังฟังก่อนนะนี่
เอ่อ
ห้าหมื่น
เฮ้ย ฟังนะ เนี่ยเดี๋ยวเออห้าหมื่นแต่ก็มีค่าดำเนินการหนึ่งหมื่นเหลือสี่หมื่น
อ่าค่าหมื่นหนึ่งอ่า
เหลือสี่หมื่น
เดี๋ยวเขาจะโอนเข้าบัญชีน้ำมนต์
เดี๋ยววันจันทร์จะโอนให้เข้าบัญชีน้ำมนต์
อ่า
อ่า
เหลือสี่หมื่นนะไม่ได้ห้าหมื่นนะเป็นเป็นพยานด้วยนะเรื่องเรื่องทอง
ไป อ่ามีมี อ่ามีค่าค่ากรรมการนะวันนี้อ่ะค่า
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันน้ำมนต์ทำไมเหลือสี่หมื่นน้ำมนต์ตายเลยเสียชื่อ
การชกวันนี้นี่มันกดดันอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ต้นๆก็กดดันครับ เพราะว่าน้องเขาก็ฝีมือครับ มีแข้งซ้าย
แล้วเรามั่นใจช่วงไหนเป็นพิเศษไหม
มีศอกดัก
เอาแล้วนี่คือหลังเกมของไอ้ธงน้อยนะมวยนะเชฟทำสำเร็จเลยครับ
ช่วง ยกเขา เวลาเขาโดนเราแล้วเขากระเด็นครับมั่นใจครับ
ก็ถือว่าเป็นเซตที่สอง
เขา เราเราโดนเขาเราเราทนได้ครับ
แต่น่าจะเลี้ยวฟ้าวนะ
เราทนได้
ร่างกาย
เราเขาโดนใหญ่เราใหญ่ด้วยเขา
มีครอบครัวยัง
โอเคแล้วโอเคแล้ว
อะไรนะครับ
มีครอบครัวยังครอบครัว
มีครอบครัวหรือยัง
อ่าโสดครับยังไม่มีแฟนครับยัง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 
โสดอยู่อ้าวฝากขอบคุณใครบ้างเนี่ยอ่ะ
ก็ฝากขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุก ๆ ท่านนะครับ
พี่
เอ่อลูกพี่แล้วก็เจตีครับป๋าโจน้ำมนต์ครับ
สจโอเล่
ที่สจเล่ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จธงน้อยมาตลอดครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
แขนลูกพี่ทั้งนั้นเลย